คุณผู้ชมคะน้องๆ Mister Chiang Rai เทพบุตรสุดสยาม ตอนนี้เราได้อยู่กับดรบ๊อบบี้นะคะจากบางกอกทูเดย์ดรบ๊อบบี้อวยพรแล้วก็เขาเรียกอะไร ให้กำลังใจน้องๆ แล้วก็ให้ข้อคิดน้องๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ <coughs> ตอนนี้ก็ถือว่าน้องนะครับทั้ง3คนนะครับ
ค่ะ
รวมถึงน้องที่ได้รางวัลพิเศษด้วยก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่ค่ะ
Mister Chiang Rai 2022 ครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือนั่นก็คือการเข้าใจในหน้าที่และบทบาทนะครับของการเป็นทีม Mister Chiang Rai นะครับว่า
อือฮึ
<coughs> ว่าจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ
ทางกองประกวดเนี่ยเขามีรายละเอียดอยู่แล้วและประการที่ 2ก็คือว่าจะต้องเป็นคนที่มีวินัยนะครับเช่นการตรงต่อเวลาต่างๆนะครับอันที่3ก็คือเราต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะครับอย่างเช่น
อืม อืม
ถ้าจะให้พูดถึงการประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายอะไรเงี้ย คุณต้องมีข้อมูลอยู่ในหัวบ้างเนาะแล้วก็การตอบอะไรก็ตามเนี่ยตอบให้เป็นแบบ
อืม
สร้างสรรค์นะว่าเช่นถึงว่าชอบแล้วทำไมถึงชอบและความชอบเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองได้ยังไงและเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนรวมได้ยังไงนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีๆไว้นะครับเพราะว่า
อ่า อืมอืม
คือ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับซึ่งน้อยคนที่ได้เข้ามาตรงจุดนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ดีที่สุดและนำไปแบ่งปันให้กับคนที่เขาต้องการโอกาสต่อๆไปนะครับ
อืม อ่า ก็สรุปแล้วก็คือว่าอย่าลืมว่าคุณคือตัวแทนตาม title ต่างๆ ตามตำแหน่งต่างๆที่ได้เนาะ
ครับ
ส่วนน้องคนไหนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเรายังคงอยู่ครอบครัว Mister Chiang Rai เทพบุตรสุดสยามอยู่ เดี๋ยวก็อาจจะมีอีเวนต์มีงานอะไรต่างๆ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกองประกวดที่ไม่ใช่ one night stand ที่ไม่ใช่ประกวดไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็จบเรายังคงสานต่อแล้วก็สร้างสรรค์
ครับ
ผลิตบุคลากรที่ดีสู่สังคมภายใต้ในนามของกองประกวด Mister Chiang Rai เทพบุตรสุดสยาม วันนี้กราบขอบคุณดรบ๊อบบี้นะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะจากบางกอกทูเดย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีจะซักครับ